โทนี่ รากแก่น โพสต์ซึ้งถึงอาต้อย ครูคนแรกในวงการ นับถือเป็นแบบอย่าง ล่าสุดโทนี่ รากแก่น นักแสดงหนุ่มที่นับถืออาต้อยเป็นครู ได้ออกมาเผยความรู้สึก หนังเรื่องแรกที่ผมได้ร่วมเล่นในฐานะนักแสดงเต็มตัว คือเรื่อง Big Boy เมื่อปี สองพันแปด โดยมี partner คนแรก เป็นอาต้อยเศรษฐาศิระฉายา ยังจำได้ว่าการแสดงของเรารอดมาได้ เพราะมีอาต้อยคอยรับส่งให้อย่างดีตลอดหลายๆช็อตที่อาต้อยช่วยประคับประคองให้รอดไปได้ นึกย้อนกลับไปก็เสียดายทุกที ที่เราน่าจะเก่งกว่านี้ อาต้อยจะได้ไม่ต้องแบกอยู่คนเดียว และน่าจะทำให้คุณอาสนุกกว่านี้ ในการเล่นร่วมกัน คิดถึงเสมอ คุณอาคือครูคนแรกของผมในสนามจริง คอยสอนด้วยวิธีการทำให้เห็นเป็นแบบอย่าง ทั้งวิธีการแสดง และวิธีการวางตัวในฐานะมืออาชีพที่แท้จริง หลายๆครั้งที่คุณอาต้องอดหลับอดนอนไปด้วยกันยันตีสามตีสี่ แล้วยังต้องเต้นทั้งวันทั้งคืน คุณอามีภาพลักษณ์เป็นรุ่นใหญ่ของวงการ ไม่เคยบ่นเลย เราเด็กรุ่นใหม่กลับบ่นเหนื่อยอยู่เรื่อยๆ จนน่ารำคาญ บางสถานที่ก็ไม่ได้มีที่นั่งสะดวกสบาย คุณอาก็นั่งกับพื้นกับพวกเราเป็นกันเอง และคุณอาคอยแสดงความเป็นมืออาชีพให้เราได้เรียนรู้ตลอด และความเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่ที่น่านับถือ และน่ารักมากๆ ขอบคุณคุณอามากๆครับ ขอบคุณที่ได้เจอคุณอา คุณอาเป็น partner คนแรกในการเป็นนักแสดงของผม ทำให้ผมมีทุกวันนี้ได้ เพราะมีคุณอาเป็นแบบอย่างที่ดีในวันนั้น กราบลาคุณอาต้อยครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ